สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับอยู่กันในคลิปข่าวสารต่างๆในเกม Line Rangers นะครับเมื่อวานนะครับหลายคนคงจะเห็นโพสต์ที่เพจ Line Rangers ทางการครับหรือว่าดูที่ประกาศเกมไปแล้วนะครับเราก็จะเห็นนะครับว่าวันพฤหัสหน้านะครับวันพฤหัสที่ 20สัปดาห์หน้านะวันพฤหัสนะครับตัวเกมก็จะเอาโหมด HD ออกไปแล้วนะครับเฉพาะ Android นะเพราะว่าฝั่ง iOS ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันมีระบบอันนี้ให้มันปิดเปิดหรือเปล่านะแต่ว่า Android เนี่ยจะมีการปิดเปิดได้นะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับผมเคยเล่าให้ฟังอยู่บ่อยๆนะครับว่าแผนการพัฒนาเกม Line Rangers ของปีนี้นะครับเขาจะปรับอะไรที่ไม่จำเป็นนะครับเอาออก พวกแบบเอาออกแล้วเนี่ยไม่มีผลกระทบต่อส่วนอื่นๆนะครับหรือว่ามีผลกระทบน้อยนะหรือว่าแบบทำแล้วไม่ทำให้เกิดบั๊กใหม่ๆคือบางทีเนี่ยบางอย่างเอาออกหรือแก้เนี่ยมันทำให้เกิดบั๊กอื่นแทรกขึ้นมานะครับอันนี้หลายคนอาจจะไม่รู้นะสมมุติว่าเขาแก้อะไรบางอย่างนะครับสมมุติแก้ปุ๊บแล้วมันเจอบั๊กใหม่ขึ้นมาแบบนี้เขาก็จะเลือกที่จะไม่แก้นะก็ให้มันแบบติดอยู่แบบนั้นครับคือบั๊กบางอย่างเนี่ยตั้งแต่ซีซั่น1จนถึงปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังเห็นอยู่เรื่อยๆนะคือคาดว่าเขาน่าจะแบบสมมติว่าแก้ไปแล้วเนี่ยมันจะเจอผลกระทบอื่นๆตามมาแบบนี้เขาก็จะปล่อยเอาไว้ก่อนนะถ้ามันไม่ใช่อะไรที่ร้ายแรงนะครับเดี๋ยวดูกันนิดนึงนะ คือเหตุผลเนี่ยคืออย่างแรกครับทำให้ตัวเกมครับมีความเสถียรมากขึ้น หลักๆเนี่ยเวลาที่มาถล่มเปิดตู้กาชาคือส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเตรียมพร้อมกันนะว่าแบบมีอะไรมานะครับกักรูบี้กักโตกาชานะครับตู้มาพร้อมกันนะครับแล้วก็เปิดพร้อมกันนะส่วนใหญ่เซิร์ฟก็จะแบบล่มเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเคลียร์พวกนี้ให้พื้นที่เกมเนี่ยมีมากขึ้นนะครับหรือว่าเปิดช่องนะครับให้มีการนำอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับหรือว่าอาจจะพัฒนาบทโหมดเดิมให้มันดียิ่งขึ้นนะอย่างส่วนของหอคอยนะครับหอคอยก็รู้กันแล้วนะครับว่ามันจะเป็นการเพิ่มด่านไปเรื่อยๆแบบนี้มันก็จะใช้ความจุในเกมเยอะมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวดูกันนิดนึงนะการเอาโหมด HD ออกเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่ามีผลกระทบคือไม่ใช่ว่าผลกระทบน้อยนะคือผมว่าน่าจะมีเยอะนะครับโดยเฉพาะน้องๆที่ใช้มือถือรุ่นที่ยังเก่าอยู่เดี๋ยวดูนิดนึงนะ เดี๋ยวดูนะครับว่าตัวเกมเขาแจ้งว่ายังไงบ้างนะครับ เขาบอกว่า สำหรับอุปกรณ์สเปคต่ำเนี่ย มันมีผลแต่ว่าถ้าเป็นมือถือรุ่นใหม่ๆหน่อยนะครับก็ถือว่าไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่อันนี้คือเรื่องจริงนะถ้าเป็นมือถือรุ่นใหม่ๆเนี่ยเรียกได้ว่าก็จะมีผลกระทบน้อยมากหรืออาจจะไม่มีเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นมือถือเก่าอันนี้ก็ต้องเรียกว่ามีผลนะเอาจริงนะเดี๋ยวไปดูกันนิดนึงดีกว่าคือผมต้องบอกแบบนี้ครับว่าเกม Line Rangers เนี่ยเป็นเกมที่ค่อนข้างตลกนิดนึงคือดูแล้วเหมือนประมาณว่าความจุไม่น่าจะเยอะเล่นเกมไม่น่าจะแหลกนะครับไม่น่าจะกระตุกไม่น่าจะค้างนะแต่ปรากฏว่ามันค้างง่ายๆเลยครับคือเกมอื่นเนี่ยที่อาจจะแบบเฮ้ยดูน่าจะต้องใช้อะไรเยอะมากกว่าเนี่ยปรากฏว่ามือถือรุ่นใหม่เล่นได้สบายนะแต่พอมาเป็นเกม Line Rangers ปุ๊บมีปัญหาเลยนะครับหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะวิธีการแก้เบื้องต้นนะครับ คือการเอา HD ออกผมบอกแล้วมือถือรุ่นใหม่ๆเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาแต่รุ่นเก่าๆมีปัญหาแน่ๆนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมก็จะบอกอยู่แล้วนะครับว่าให้ปิด BGM BGM ก็คือ Background Music ก็คือพวก เพลงประกอบพื้นหลังของเกมอ่ะ เวลามีเสียงเอฟเฟกต์มีนู่นนี่นั่นเนี่ยส่วนใหญ่จะเปิดกันเวลาผมไปดูคลิปคนที่ เขาแบบเอามาเอาไม่ใช่ทำ YouTube นะคือทำคลิปแล้วแบบว่าเอามาโชว์กันเองแบบนี้ผมก็จะเห็นเขาก็จะเปิด BGM อยู่นะครับแล้วพอเวลาเล่นเราก็จะเห็นว่ามันก็จะกระตุก lag ค้างนะครับคือให้ปิดมันมีผลนะ BGM นะครับ Background Music เนี่ยมันกินทรัพยากรอยู่เหมือนกันส่วนเอฟเฟกต์อันนี้คือเป็นหลักเลยนะเอฟเฟกต์คือเป็นหลักเลยนะครับที่ควรจะต้องปิดส่วนโหมด HD เนี่ยเดี๋ยวพฤหัสหน้าเขาเอาออกไปเลยก็คือเหมือนบังคับว่าต้องเล่นเป็น HD เท่านั้นนะ ส่วนคุณภาพการเคลื่อนไหวนะครับถ้าเราปิดเป็นต่ำเนี่ย Ranger มันจะมายืนกองรวมกันยังเป็นคำถามที่มีคนถามอยู่เรื่อยๆนะถ้าเราตั้งเป็นต่ำเนี่ย Ranger จะมายืนกองรวมกันนะครับแล้วเราจะไม่รู้ว่า Ranger ตัวไหนเนี่ยมันกำลังออก skill อยู่เพราะมันจะทำท่าเหมือนกันหมด skill เหมือนกันหมดเพราะว่ามันทำให้ทุกอย่างเนี่ยมารวมยืนกันเป็นจุดเดียวนะครับเพื่อที่จะกินทรัพยากรน้อยที่สุดฉะนั้นเนี่ยถ้ามือถือเนี่ยโอเคนะครับให้เปิดระดับสูงไปนะมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหานะครับฉะนั้นเนี่ยน้องๆลองคอมเมนต์กันมานิดนึงนะว่าใครที่ใช้มือถือรุ่นเก่าอยู่นะครับคือมีผลนะถ้าเป็นมือถือรุ่นเก่านะครับซึ่งน้องๆหลายคนก็น่าจะยังเป็นแบบนั้นนะแต่มือถือรุ่นใหม่ไม่มีปัญหานะแต่ผมบอกไปแล้วนะว่าลองปิดแค่เอฟเฟกต์อย่างเดียวก็ได้นะครับถ้ารู้สึกว่ายังไม่ไหวก็ปิดทั้ง BGM แล้วก็ เอฟเฟกต์นะครับส่วนโหมด HD รุ่นใหม่ๆไม่ค่อยมีปัญหานะส่วนคุณภาพการเคลื่อนไหวก็ไม่น่าจะมีปัญหาเหมือนกันนะเป็นคำถามที่มีคนถามอยู่เรื่อยๆครับว่าเวลาผมทำคลิปเนี่ยทำไมมันดูค่อนข้าง smooth มีกระตุกมีค้างเล็กน้อยเท่านั้นนะส่วนใหญ่จะ smooth ครับคือผมอัดหน้าจอด้วยเนี่ยมันจะยิ่งทำให้ค้างหรือ lag มากขึ้นคือปิด BGM กับ Effect นะผมจะบอกว่ามือถือเนี่ยเครื่องหลักตอนนี้ใช้อยู่ 3-4 เครื่องนะเครื่องหลักเนี่ยที่ผมมักจะใช้ทำคลิปนะครับแล้วก็เล่น ID หลักผมต้องบอกนะว่าปัจจุบันเนี่ยราคาเครื่องเนี่ยมันอยู่ประมาณ 4-5 พันเองนะเผลอๆ 3,000 ก็ซื้อได้นะครับเพียงแต่ว่ารุ่นนี้ของผมเนี่ยมันหาไม่ได้แล้วนะครับ เราไปดูคลิปเก่าๆแล้วกันก็เคยบอกไปแล้วนะครับว่าเป็นมือถือที่สเปคไม่ได้แรงอะไรมากมายเลยแต่ว่าปิด BGM ปิด Effect นะครับเล่นนะครับไม่กระตุกไม่ค้างครับจะกระตุกจะค้างน้อยมากนะทั้งที่เราอัดหน้าจอนะครับฉะนั้นน้องๆเนี่ยบางคนอาจจะไม่เข้าใจมือถือปัจจุบันบอกเลยนะครับว่า ผมว่าราคา 4,000 นี่ก็น่าจะแบบถือว่าหรูแล้วนะกับเกม Line Ranger แต่ว่ามันจำเป็นจริงนะที่ต้องปิด BGM กับ Effect คือบางคนซื้อมือถือราคาเป็นหมื่นเนี่ยก็มีปัญหาอยู่เหมือนกันนะฉะนั้นเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปเล่นให้ดูดีกว่านะครับว่าถ้า ผมจะไม่เปิดให้ดูนะสมมติว่าเปิดเนี่ยมันจะค้างทันทีเลยนะครับผมไม่สามารถที่จะเล่นได้เลยนะ คือหลักๆเกมเนี้ย เอฟเฟกเนี่ยคือพวก skill buff หลักๆคือ buff อมตะนะมันจะมีโอกาสทำให้มือถือเนี่ย lag ได้มากขึ้นแล้วก็แน่นอนนะตัว Copy ครับ buff บวก Copy เท่ากับเครื่องค้างนะฉะนั้นเนี่ยปิดเอฟเฟกกับ BGM เนี่ยค่อนข้างจะช่วยได้เยอะ เดี๋ยวไปเล่นกันก่อนไปเล่นมาดู ID8 กันนิดนึงคือตอนนี้ก็แนะนำว่าให้วางแผนคือเกมนี้เนี่ยมันก็จริงๆอาจจะเล่นแบบทั่วไปเรื่อยๆก็ได้นะอยากจะเปิดก็เปิดอันนี้แล้วแต่นะแต่ถ้าเกิดอยากจะเล่นให้มันเก่งขึ้นนะครับก็ต้องใช้การวางแผน ผมใช้คำว่าวางแผนดีเนี่ยมันมีโอกาสได้ลุ้นกว่านะคือเดือนนี้เนี่ย ผม ID ลองไม่ได้ใช้ Ruby เลยนะครับใช้ตัวกาชาแบบล้วนๆเลยนะ Ruby เก็บเอาไว้ทั้งหมดทุก ID เลยนะครับ ID หลักนี่ผมไม่แน่ใจว่า ใช้ Ruby เปิดเกียร์ไปบ้างแล้วนะรู้สึกนะครับก็เดือนหน้าโคโรโบนะ ก็รอลุ้นครับว่าคำใบ้จะมาเพิ่มเติมตอนไหนนะครับก็พูดไป2-3คลิปแล้วนะใครแอบจับได้ก็น่าจะพอรู้บ้างนะครับ Ruby นะครับ ก็จะมีวันพรุ่งนี้ใช่ไหมวันเสาร์ที่15นะครับอีกสัปดาห์หนึ่งก็จะเป็นเสาร์ที่22ครับส่วนอีกรอบหนึ่งนะครับ ทันไหมเนี่ย ทันสิ ไม่ทันนะครับเพราะว่า Ranger รอบนี้จะจบวันที่28นะครับ จะจบวันที่28นะครับซึ่งวันเสาร์มันเป็นวันเสาร์ที่29นะครับแต่ก็ยังได้อยู่นะเพราะว่าเดือนหน้าโคโรโบใช่ไหมประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับวันที่31มกราคมเนี่ยจะมีการเพิ่มโอกาสจับคู่ตัวเก่งฉะนั้นเนี่ยอย่างเงี้ยเรียกว่าวางแผนคือถ้าเกิดคิดว่าดวงยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็ต้องไปเปิดรอนะ31มกรานะเพราะว่าวันสุดท้ายของทุกเดือนนะครับมันจะเป็นการเพิ่มโอกาสจับคู่ตัวเก่งในรอบโคโรโบนะครับก็วางแผนกันแล้วกันนะ อย่างตอนนี้นะครับเรื่องของกบ เดี๋ยวมาดูกันนิดนึงครับคือตอนนี้นะกบม่วงเนี่ยยังไม่สามารถที่จะ หาเพิ่มเติมครับผมยังไม่ได้เล่นนะหอคอยนะครับ สองด้านสุดท้ายก็จะเป็นบวก18นะครับแล้วก็ร้านค้ากิวเป็นบวก19ใกล้จะแม็กซ์แล้วนะอันนี้คือเรียกได้ว่าสะสมมาล้วนๆเลยนะครับ กบดำนะครับ คิดว่าน่าจะได้ถึง20ตัวนะเพื่อเตรียมรอบหน้านะครับตัวกาชาดูกันนิดนึงคือตอนนี้น่าจะกำมาไว้กันเต็มไปหมดนะผมมีอยู่44นะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นนะคือแสงมืดเก่าก็จะมีคนถามมาเยอะนะครับซึ่งทำคลิปบอกไปแล้วว่าของปีที่แล้วเนี่ยแสงมันมาวันที่16อันนี้ก็รอลุ้นเบื้องต้นว่าแสงอาจจะมา16ก็ได้นะครับ แล้วก็ พฤหัสหน้าจริงๆเนี่ยคือผมเนี่ยคิดว่าแสงจะมาวันพฤหัส ที่ 13 ของเมื่อวาน เพราะว่าผมรู้ว่าพฤหัสหน้าวันที่ 20 เนี่ยมันจะมีการอัปเดต ก็เลยคิดว่าตอนนั้นเนี่ยจะเป็นมืดมาแต่ก็ไม่แน่เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะ คือคลิปนี้ผมอัดเอาไว้เมื่อคืนนะครับคลิปนี้เอาไว้เมื่อคืนนะ ก็ไม่แน่นะเข้าเกมมาวันศุกร์นะครับ อาจจะมีแสงมืดเก่านะครับมาแล้วก็ได้นะเอาไปดูคลิปแล้วกันนะทำไปแล้ววัน2วันนะครับก็วางแผนกันนะ ผมก็เก็บ ruby คิดว่า ruby เนี่ยน่าจะถึงสัก600นะครับก่อนที่เพิ่มโอกาสจับคู่ตัวเก่งนะคือคาดหวังเลยนะครับว่าโคโรโบเนี่ยจับคู่ตัวเก่งเนี่ยถ้ามี ruby เยอะมีตั๋วเยอะนะครับมันก็ใช้ผมใช้คำว่าได้ลุ้นดีกว่านะส่วนการจะเปิดได้หรือเปิดไม่ได้มันแล้วแต่จังหวะจริงๆนะ มันก็ไม่รู้ว่าจะยังไงครับอย่างเดือนนี้ผมยังเปิดไม่ได้เลยนะ ตัวปกตินะครับตัวซัลลี่กับตัวของช้างเอลลี่นะครับคือ ID นี้ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างของ ID ที่โชคดีแต่เราก็วางแผนไง สร้างมาตอน เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพแต่ไม่ได้ตั้งใจจะเปิดนะผมตั้งใจมาเปิด Fairy Tail แล้วก็ได้นะครับอันนี้ก็ถือว่า โชคดีนะ ก็รอลุ้นนะครับ โอเคนะครับPVP สัปดาห์นี้นะครับก็เล่นไปแค่4รอบเองนะผมเองไม่ค่อยได้เล่นนะครับ เวลาเจอทีมครับที่มันเก่งเหนือลีกของเราเนี่ย ก็รีทิ้งครับรีทิ้งไปบ้างนะ แล้วก็ดูนะครับประสิทธิภาพของทีมตัวเองนะครับว่ามันแพ้อะไรอยู่นะครับอย่างทีมผมเนี่ย ID8 ก็แพ้บินครับแพ้บินก็จะไม่เล่นนะ เราก็จะเล่นนะครับ เดี๋ยวทีมนี้ผมลองตีดูนะครับเนื่องจากว่า Ranger นะครับจะเล่นให้ดูนะคือเนื่องจากว่า Ranger เนี่ยสลับเป็น hyper เยอะไปหน่อยทางที่ตัวไม่ max นะอันนี้ก็จะเป็นรีไวนะครับนี่ตีบวกไปเรื่อยๆนะ ดาวินชีอย่างนี้นะ โคนิสถีอันนี้ไม่ว่ากันเพราะว่าสลับแล้วได้ความสามารถต่อต้าน item นะครับ โตบินนะครับเวล140เดี๋ยวมาดูกันนะครับ มีบราวไฟพันหัวนะก็แสดงว่าเติมแพ็กเกจนะครับเดี๋ยวลองมาเล่นกันดูนะ น้องๆที่ผมตีก็ถือว่าร่วมสนุกกันในคลิปแล้วกันนะครับ หลักๆอย่างที่บอกนะว่าเราเนี่ยควรจะเน้นนะครับเกมเล่นเองเป็นหลักนะครับคือเกมนี้ผมบอกเลยนะเน้นเกมเล่นเองเป็นหลักนะครับเราไม่ต้องสนเกมตั้งรับอะไรมากมายเพราะว่าบางทีเนี่ยเราแบบเต็มที่แล้ว Ranger คือแบบเราใส่เต็มที่แล้วว่า เราจัดเกียร์ถูกต้องหมดแล้วนะครับแต่ว่าบางทีบอทก็อาจจะมีอารมณ์งี่เง่าให้เห็นนะ ซึ่งบางทีบอทมันก็แพ้กันง่ายๆนะครับฉะนั้นเนี่ยเกมตั้งรับเนี่ยอย่างที่บอกว่า เอาให้ตั้งรับขั้นต่ำสุดเนี่ย 10% พอนะครับถ้าขึ้นมา 20-30% ได้ถือว่าโชคดีมากหรือบางช่วงบอทอาจจะโหด มันอาจจะชนะรัวๆได้อยู่เหมือนกันนะแต่ว่า Ranger ต้องครบทางนิดนึงนะครับ เกมเล่นเองนะก็อย่างที่บอกครับว่าค่อยๆคัดทีมกันไปนะครับ ไอดีนี้ผมจบลีกสูงสุดที่เพชร1เท่านั้นนะ ไม่ใช่ดิดันลีกต้องใช้คำว่าดันลีกสูงสุดเป็น เพชร1นะครับ ผมก็รอนะไม่รีบครับมันแบบว่าไม่ต้องทำอะไรเกินตัวนะตอนที่บอท ไม่ใช้ไอเทมนะครับ ก็มันก็ยังไม่ไหวอยู่ดีอ่ะ ผมก็จะรอนะครับ ตัวที่มันแบบมาเสริมทีมครับหรือว่าเป็น collabo เพราะว่ามันปั้น max มาเป็นตัวหลักไง แล้วก็นำมา ช่วยทีมนะอันนี้มันต้องลุ้นนะต้องลุ้นนะครับคือ collabo นะครับ คนติดตามจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าผมจะไม่รู้ล่วงหน้านะครับว่า skill อะไรความสามารถอะไรจะโหดแค่ไหนครับอันนี้คือไม่รู้เลยนะ แต่ว่าตัว collabo เนี่ยคือบางทีไม่ชอบแต่โหดจัด อย่างเช่นรอบชินจังรีวิวไปเมื่อวานนะไปดูคลิปกันแล้วกันนะอาจจะมีอะไรแทรกอยู่ในคลิปก็ได้นะครับ คืออย่างชินจังเนี่ย น้องๆส่วนใหญ่เอาเลยเอาตรงๆเลยนะน้องๆส่วนใหญ่แบบยี้เบ้ปากมองบนครับไม่เอาผมไม่เอาชินจัง มันจะต้องเป็น collabo เจ๋งๆเท่ๆครับไปเอาชินจังมาทำไมครับโอ้ปรากฏว่าบางคนไม่เปิดนะ มาถึงตอนนี้เนี่ยคือกลายเป็นว่าต้องมารีทิ้งนะเวลาเจอชินจังกับฮิมาวรินะครับ เนื่องจากว่า Ranger ค่อนข้างจะคืออย่างชินจังไปดูคลิปเมื่อวานแล้วกันผมว่ามันค่อนข้างจะ ดูเก่งไปนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ถึงขั้นแบบโอ้ยแบบต้องเก่งแบบโหดสุดๆนะเพราะว่ามันข้ามเดือนมาแล้วนะต้องใช้คำว่าข้ามเดือนมาแล้วนะครับ มีกบบินไม่ตีนะครับ ผมมีผีจีนนะจริงๆตีได้อยู่แต่ว่าขอเป็นเวล140ดีกว่านะครับผมมาลองตีทีมนี้นะครับ max ทั้งทีมเลยนะครับ นัตสึของผมเนี่ยเป็นไฟนะครับโอ้จริงๆต้องระวังจระเข้กับอินุยาชาแต่ว่าผมก็มีเอลซ่าในการ save ทีมครับเดี๋ยวดูกันนะเพราะว่าทีมนี้เนี่ยถือว่ามีตัวที่ยังไม่ได้เก่งมากอย่างเช่นเทลนะครับ แล้วก็ไททันเปราะนะ จริงๆก็มีตัวเก่งอยู่นะเดี๋ยวลองตีดูครับคือการปั้น max ครับต้องบอกแบบนี้นะครับว่า ถ้าเราเลือกปั้น max ตัวที่มันแบบ ไม่เก่งมากเท่าไหร่เนี่ยบางทีมันก็เหนื่อยนะถ้าต้องการใช้มันเนี่ยมาช่วยทีมเป็นตัวหลักนะครับต้องบอกแบบนี้นะ แต่ว่าอันนี้ผมไม่ก้าวก่ายนะเพราะว่าบางคนเขาชอบอันนี้เราจะบอกเลยนะครับว่าปั้นตามชอบได้เลยปั้นแบบด้วยความอินดี้ได้เลยนะ คือเปิดให้ได้ก่อนอ่ะมันคือดีที่สุดแล้วอย่างที่บอกนะ Ranger ที่ดีที่สุดก็คือ Ranger ที่เปิดได้นะครับ คืออย่างทีมผมเนี่ย นัตสึเอลซ่าคือเก่งนะ เพียงแต่ว่าเรื่องของความสามารถ hyper เนี่ยมันยังไม่ได้แบบถึงขั้นโหดจัด แต่ว่าตัว Ranger เนี่ย skill มันดีนะครับ อย่างเบนิมารุเนี่ย บางคนอาจจะไม่ชอบนะครับแต่ว่ามันช่วยทีมผมค่อนข้างจะดีนะลีกแถวนี้ถือว่าค่อนข้างเก่งเลยนะแถวลีกเพชรเนี่ยครับ แล้วก็แน่นอนนะไอ้เจ้ามูนเยลลี่ครับ ถือว่าช่วยทีมได้ดีมากนะส่วนอีกทีมนึงเห็นไหมผมเอา Ranger ตัวแบบ เก่าๆนะครับก็นำมาเล่นนะ คือทีมเนี่ยมันต้องบอกแบบนี้คือเมื่อวาน ผมบอกว่า อย่างเคนอย่างเงี้ยมันแบบว่าถ้าจะนำพามันแบบไปดันขึ้นเพชรหนึ่งอย่างนี้นะครับหรือว่า master เนี่ยมันยากแล้วแต่ถ้าตัวรอบข้างดีหมดแล้วใช้เคนเป็นตัวเสริมแบบนี้คือได้นะมันต้องดูองค์ประกอบทีมรอบข้างนะอย่างของผมเนี่ยหลักๆของทีมนี้เนี่ย นัตสึเอลซ่าแล้วก็มูนเยลลี่นะครับที่เหลือเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวเล่นให้ดูคู่นี้ เดี๋ยวดูนะครับว่าความสามารถ hyper นะครับมันจะติดแค่ไหนคือผมบอกในคลิปเมื่อวานว่าสัปดาห์นี้บอทมันค่อนข้างจะดูงี่เง่าเป็นพิเศษ ไม่ใช่ดูงี่เง่านะบอทมันใช้ item โอเคอยู่นะแต่ว่า มันอาจจะดูเปราะบางไปนิดนึงนะครับถ้าทีมเรายื้อได้นิดนึงเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ ชนะง่ายนะผมรู้สึกว่าบอทสัปดาห์นี้ค่อนข้างจะเปราะผิดปกติซึ่งบางรอบมันก็เป็นแบบนี้แหละส่วนใหญ่สุดสัปดาห์เนี่ยบอทจะโหดนะครับอันนี้ถือว่าบอทค่อนข้างจะดูเปราะบางเป็นพิเศษเนี่ยอย่างที่บอกว่าบางทีไม่ต้องมาสนใจเกมตั้งรับมากนะครับเพราะว่าบางทีบอทอย่างนี้เลยเนี่ยเห็นไหม Ranger เขาดูดีนะ แต่พอบอทดูจะเปราะนะครับก็ ชนะได้เลยนะครับแต่อย่างที่บอกว่ามันควรจะต้องมีธาตุให้มันครบทางนะอย่างของผมเนี่ย มันมีไม้และไฟอยู่แล้วนะครับน้ำตัว damage ไม่มีนะครับอันนี้นะ ก็อาศัย ไฟชนไฟมาแล้วกันเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะ เพื่อให้ดูเป็นตัวอย่างครับว่าบางทีเนี่ย นี่เกียร์ดีนะเกียร์ถือว่าดีนะ Ranger Max นะครับ ก็ ส่วนใหญ่ถือว่าใส่ถูกนะมีแค่ตัวซารีนาไม้นะครับที่ แต่ว่าเวล140สลับ hyper เป็นเรื่องที่ผมบอกอยู่เสมอนะเวล140รีบสลับ hyper มากไปสำหรับบางตัวเนี่ย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวผมตีทีมนี้ น่ากลัวนะ น่ากลัวนะแต่ว่าสัปดาห์นี้ผมต้องบอกแบบนี้ว่า บอทมันเปราะเป็นพิเศษนะครับฉะนั้นเนี่ย <laughs> อย่าไปซีเรียสนะคือเราจะเห็นคอมเมนต์ตลอดเวลานะว่าโอ้พี่ทำไมตัวนี้เขาบอกว่าเก่งหรือบางทีผมบอกด้วยนะว่าแบบนี้ตัวนี้เก่งนะแต่ทำไมมันช่วยผมไม่ได้เลยครับ อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเกมตั้งรับ แต่เกมนั่นเองเราต้องฝึกฝีมือนะครับ เอาชนะให้ได้เยอะๆก่อนคือบางรอบเนี่ยผมใช้คำนี้ว่ามันก็เหมือนเป็นกุศโลบายของตัวเกมอะว่าพอบอทมันอ่อนใช่ไหมลีกมันก็จะโดนตีเยอะพอโดนตีเยอะเนี่ยลีกก็จะตก พอลีกตกปุ๊บ อาจจะต้องซื้อบางคนนะ แบบไม่ไหวแล้วฉันแบบไม่อยากอยู่ลีกแถวนี้ไม่ชอบเลยครับก็ซื้อนะครับ ซื้อขนลุงมาครับซื้อมาเพื่อโดนตีตกอะไรประมาณนี้ ผมแตกแล้วเนี่ยโอ้โหมูลผีจีน เอาไม่อยู่นะ แต่ว่าถ้าเกิดเจอทีมที่แบบว่า เขาโหดจริงอ่ะโหดกว่าเราเยอะนะแล้วก็เป็นธาตุชนะทางซะเยอะนะครับอันนี้ก็คือเรียกได้ว่าก็แพ้ได้อยู่นะ อันนี้ผมต้องเนี่ยดูนะครับว่า มันเด้งนะซึ่งถ้าเกิดผมไม่กดปล่อยตัวเนี่ย มันก็ไม่ล้างนะคือเมื่อวานควรจะต้องไปดูเลยนะครับมันควรจะต้อง มีติดทีมครับ โอ้โหแล้วบินครับมาจ่อตีป้อมแตกแล้วเอาไม่ไหวแล้ว อันนี้คือแพ้เลยนะอันนี้ถือว่าเป็นทีมที่น่ากลัวนะแล้วก็แพ้จริงๆนะคือโดยปกติทีมแบบนี้ก็น่ากลัวอยู่แล้วนะครับคือ มีฮิมาริชินจังนะครับ ไปบวกกับคอมโบแร่หนืดอันนี้คือเพิ่งทำคลิปเมื่อวานเองนะ นี่ เนี่ยแร่หนืด3ตัวนะครับแล้วก็บิน1ตัวเนี่ยจริงๆจัดทีมง่ายๆแบบนี้เลย จริงๆนะ นี่แค่นี้ ID 8ผมก็แพ้แล้วนะ เดี๋ยวเล่นให้หมดไปแล้วกันอย่างนี้ก็ไม่สู้นะครับ เราเห็นหน้า Ranger บางตัวนะครับก็ ข้ามดีกว่านะ เนี่ยการปั้นบิน max ครับ คือถ้าเกิดเขามีบิน max เนี่ยเราก็ต้องดูตัวกันบินเรานะครับแล้วก็ดูตัวภาคพื้นเขาอย่างนี้เดี๋ยวดูนะคือตัวภาคพื้นเขาเนี่ยยังค่อนข้างจะ เปราะหลายตัวอยู่ ยกเว้นว่าเกียร์บินเขาดีนะถ้าเกียร์บินเขาดีแล้วผมตีเขาไม่แตกเนี่ย ก็ป้อมแตกก่อนใช้คำว่าป้อมแตกก่อนนะ ผมจะไม่เอาบินไปสู้นะ ผมจะเอาข้างล่างตีข้างล่างเขาเนื่องจากว่าข้างล่างเขาเนี่ย Ranger ยังถือว่าค่อนข้างจะมีตัวอ่อนแอเยอะนะครับ อันนี้ก็ต้องส่องป้อมเราก่อนนะ ส่องก่อนนะเพราะว่าตัวกันบินเราแบบว่า กระจอกง่อยๆบ้างครับแบบนี้ผมก็ไม่เร่งเปิดรอนนะ ผมไม่ได้ก็ไม่ได้ครับเราใช้ไปก่อน คือสายฟรีอ่ะมันต้องมีความอดทนนะ ว่าแบบเฮ้ยอันเนี้ยมันแบบสมมุติว่าเราจินตนาการว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราได้สมมติ Ranger รอบนี้ช้างน้อยเอลลี่ได้มาทีมมันจะโหดมากขึ้นไหมเราต้องจินตนาการดูก่อนว่าจะเอามันมาใช้ทำอะไรถ้ามันดูแล้วแบบเฮ้ยอาจจะไม่ได้โหดจัด พักไว้ก่อนก็ได้หรือแบ่งเปิด ลองเสี่ยงเปิดดูซิ หลายคนเนี่ยเศษวิ่งมานะครับได้รางวัลมาเอาเปิดดูซิเอาได้ว่ะโชคดีอันนี้ถือว่าโชคดีนะครับ คือพอเป็นสายฟรีปุ๊บมาทั้งรูบี้ทั้งตัวกระชามันจะมีจำกัดใช่ไหมมันก็ต้องแบบวัดใจกันนิดนึงนะครับว่าเฮ้ยเปิดแล้วมันจะมาหรือเปล่านะครับ ทีมนี้ค่อนข้างจะโหดมากไปนะคือหลักๆก็คือแสงมืดนะแสงมืดแม็กซ์ครับ นี่เจสสิก้าแบกทีมนะครับ ก็ไม่กล้าเล่นนะ เดี๋ยวลองเล่นให้ดูไม่ได้นะสู้ไม่ได้อันนี้เดี๋ยวตีให้ดูว่าโอกาสแพ้ของผมจะเยอะมาก มีคนถามว่าทำไมไม่ใช้ผู้พิทักษ์ขี้เกียจครับ <laughs> ขี้เกียจนะ เราจริงๆมันช่วยได้อยู่เหมือนกันนะผู้พิทักษ์บางตัวนะครับ เมื่อกี้เห็น ซัลลี่หมักรุก หรือเปล่า ถ้าไม่มีผมจะใช้ตัวบินนะ ผมจะเอาข้างล่างพยายามยื้อให้ได้ครับ พยายามยื้อให้ได้ครับ เพราะว่าถ้าเกิดยื้อได้แล้วก็ก๊อปปี้มานะครับก็ พอจะได้อยู่ครับ แล้วก็ใส่ตัวบินครับต้องปล่อยบินไปเยอะเพื่อที่จะกดดันนะครับให้เขาเนี่ย พัดออกมานะครับ อย่างที่บอกครับว่าถ้าเราไปเจอบอทที่เปราะอย่างนี้นะเราพยายามสร้างทีมที่มันแบบว่ายื้อให้ได้นานๆนิดนึงโอ้ยเขามีตัว หมากรุกแล้วก็ว่าเราเห็นอยู่แวบๆนะแต่บอทไม่ปล่อยตัวเห็นไหมเมื่อกี้ตอนแรกคือปล่อยมาน้อยมากนะครับ เนี่ยอย่างที่บอกครับว่าบางทีบอทมันก็ อาจจะงี่เง่านะคือเปราะบางไม่พองี่เง่าแถมอีกนะครับอันนี้ก็เรียกได้ว่า ตั้งรับก็แพ้ไปสัปดาห์นี้ผมว่าลีกอาจจะจมๆกันนิดนึง ยกเว้นว่าคนที่แบบว่า เอาคนลุงนะครับจาก พาร์ทอย่างนี้นะครับ หรืออาจจะเก็บกักๆเอาไว้เล่นไปเลยเหมาไปทีเดียวเลยนะครับ ชินจังโนหนึ่งนะครับ แบบนี้ก็ไม่กล้าตีนะเพราะว่าเขามีเอลซ่านะครับ Ranger ค่อนข้างจะครบทางนะครับก็ข้ามไปนะครับ เนี่ยอย่าไปทะลึ่งดึงดันนะ อ่ะเดี๋ยวจะตีทีมนี้อีกทีมหนึ่งเนื่องจากว่า max ทั้งทีมเหมือนกันแต่ว่าตัว เก่าๆเยอะไปนิดนึง มันก็จะมีช่องนะคือเรียกได้ว่ามีช่องให้เราตีเขาแตกเพื่อที่จะเอาแร่เขาอะ มาปล่อย Ranger ของเราออกไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะคือเขามีตัวเก่งอยู่แต่ว่าตัวอ่อนมันมีเยอะนะครับ คือพอมีตัวอ่อนเยอะนะครับก็ อันนี้ต้องระวังนะ เป็ดแลบลิ้นนะครับ ผมก็ต้องเอาตัว โคนี่นักเรียนครับไปช่วยยืนขวางหน่อย อันนี้บอทงี่เง่านะคือมาถึงก็พัดเลยนะครับ พัดเลยเราก็ อัดป้อมสิ รออะไรล่ะ นี่แบบนี้ก็ชนะง่ายดายอย่างที่บอกครับเกมนั่นเองสำคัญสุดนะเกมตั้งรับยังไม่ต้องใส่ใจอะไรมากเพราะว่าเราปั้น Ranger มาเพื่อทีมเล่นเองเป็นหลักอยู่แล้วนะครับคือเกมตั้งรับเนี่ย มันก็ต้องใช้ตัวตามนั้นอะ ซึ่งถ้าเกิด บอทมันงี่เง่าเองก็แพ้นะครับฉะนั้นเนี่ยอย่าไปกระหยิ่มยิ้มย่องนะครับเวลาที่ไปตีใครแล้วแบบว่าเอ้ยตีชนะเว้ย Ranger max ทั้งทีมเหรอโอ้โหเกียร์แน่นๆนะครับเราเนี่ย max 2-3 ตัวชนะเขาได้ส่วนใหญ่น้องๆจะแบบว่าพี่แบบนี้ผมเก่งปะครับผมเก่งปะครับ เองเก่งนะครับ คือมันจะมีรายละเอียดลึกกว่านั้นนะตามที่บอกนะว่ามันเป็นเรื่องของบอทบ้างอะไรบ้างนะฉะนั้นเนี่ยเราเอาเกมเล่นเองเป็นหลักครับชนะให้ได้เยอะๆไว้ก่อนแล้วเกมตั้งรับก็ไปลุ้นเอานะครับว่า เขาจะมาเจอบอทโหดเราหรือเปล่าแต่ว่า Ranger เป็นพื้นฐานนะเนี่ยอย่างเงี้ย นี่ครับเอลซ่า reset นะครับตัวก๊อปปี้ก็นี่ครับ นี่ลื่นไม่มีกระตุกกระตุกน้อยเพราะว่าปิด BGM กับ Effect นะครับเอาวันนี้ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวตัวเกมจะยกเลิกระบบ HD แล้วนะครับน้องๆก็น่าจะมีผลอยู่เหมือนกันนะสำหรับคนที่มือถือค่อนข้างจะเก่านิดนึงนะครับก็สู้ๆแล้วกันนะผมว่ามือถือ เดี๋ยวนี้นะมันแบบราคาไม่แพงนะครับ 3-4 พันก็อย่างที่บอกว่า ทำงานที่บ้านแลกเงินที่บ้านหรือแบบว่าขอซื้อหน่อยแม่พ่อแม่ซื้อหน่อยนะครับเอาช่วงนี้คือข้าวยากหมากแพงนะยุคนี้ใครๆก็รู้นะก็อาจจะแบบว่าตั้งใจเรียนแลกทำงานแลกนะครับก็ถือว่าเป็นทางออกที่ดีนะ เกมนี้อย่างที่บอกว่าสายฟรีก็อยู่รอดได้ครับไม่ต้องเติมก็ได้นะอย่างผมก็เติมแค่ตอนแรกนะครับก็ แพ็คมือใหม่นะครับที่เหลือก็เนี่ยตามเนี้ยกบมันหาง่ายนะคือน้องๆบางคนจะเข้าใจว่า ตัวเทพเกียร์ดีต้องเติมนะครับคือบางทีมันใช้ระยะเวลานะครับแล้วก็ใช้ดวงคือตัวเกมเขาแจกมาค่อนข้างจะเยอะนะแล้วก็วางแผนคือตั๋วมันเยอะมากบางคนดวงดีจัดเนี่ยตั๋วมันเปิดได้ Ranger นะและเกียร์ ruby นะครับต่อยอดเปิดเกียร์ได้อีกเนี่ยบางคนก็ไปเข้าใจว่าเฮ้ยเติมเท่าไหร่นะครับเพราะว่ากบเนี่ยมันกบฟรีทั้งนั้นนะกบมันค่อนข้างจะแจกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับอย่างนี้ดูนะครับว่าก็ใกล้จะ max แล้วนะ ซึ่งอันนี้ก็ สร้างมา ไปดู playlist IT8 แล้วกันนะเอาโอเควันนี้ประมาณนี้กันครับถือว่าเป็นคลิปข่าวสารต่างๆในเกม Ranger นะครับน้องๆที่ ผมว่ารอดูไปก่อนเพราะว่าตัวเพจทางการเนี่ยเขามีลิงก์รับแจ้งนะครับว่าเมื่อปรับไปแล้วหลังปรับไปแล้วนะพฤหัสหน้านะครับมันมีอะไรแบบเกิดขึ้นบ้างเล่นไม่ไหวไหมอะไรเนี่ยก็ลอง feedback ไปดูแล้วกันนะแต่คิดว่าไม่น่าจะได้แล้วเพราะว่าอะไรปรับไปแล้วเนี่ยบางทีเอาคืนมายากเขาก็จะแค่แบบช่วยแก้นะครับให้มันแบบว่าเล่นได้ลื่นยิ่งขึ้นนะครับ เบื้องต้นก็อย่างที่บอกนะปิด BGM กับ Effect นะครับเพื่อการ lag การกระตุกการค้างนั่นเองนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ